ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จากคลิปที่แล้ว พอลูมินัสบอกว่าจะเข้าร่วมงานเลี้ยงฉลองชายชราที่มากับเธอเลยพูดว่าท่านลูมินัสนั่นจะไม่เป็นการประมาทหรอกหรือขอรับ พ่อบ้านชราที่ตามรับใช้กล่าวกับลูมินัสถึงจะบอกว่าชราแต่นั่นเป็นแค่เปลือกนอกเท่านั้น แผ่นหลังของเขายืดตรงดูมีภูมิฐานกลิ่นอายนั่นบ่งบอกว่าไม่ใช่คนธรรมดา อย่างน้อยฝีมือทัดเทียมกับลูอีที่ยืนอยู่ข้างๆลูมินัสชำเลืองมองชายคนนั้นด้วยท่าทางอารมณ์เสีย แล้วเลยพูดว่า ฮึ กุนเทอร์เจ้านี่ยังช่างจู้จี้เสมอเลยนะ ถึงได้ไม่อยากพามาด้วยอย่างไรล่ะ แต่ชายชราคนนั้นก็ตอบกลับมาว่า หากนั่นคือหน้าที่ของข้าแล้วล่ะก็ เขายังพูดไม่เสร็จลูมินัสเลยพูดแทรกว่าช่างเถอะริมุรุนั่นดูท่าทางเป็นคนพูดจารู้เรื่อง ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อตัดสินกับเวโดล่าด้วย ไม่จำเป็นต้องกังวลหรอก แต่ชายชราคนนั้นก็พูดว่าแต่ว่า ลูมินัสก็ขัดคำพูดเขาอีกครั้งว่า พูดจาสามหาวนักข้าคือจอมมารเก่าแก่ อย่าได้สั่งสอนข้าดังนั้นเจ้ากลับไปก่อนเสียเถอะ ลูมินัสกล่าวแล้วแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว พ่อบ้านชราที่ถูกเรียกว่ากุนเทอร์ถอนหายใจเหมือนลำบากใจ ถึงอย่างนั้นเขาก็คงไม่ขัดขืนลูมินัส หลังจากลังเลเล็กน้อยเขาก็ตัดสินใจทำตามคำสั่งนั้น และเขาก็พูดว่าเช่นนั้นข้าขอตัวกลับก่อน ลูมินัสเผยรอยยิ้มให้กับคำพูดนั้น แล้วเธอพูดว่า ขอบใจเจ้ามากกุนเทอร์ ที่นี่มีทั้งฮินาตะและลุอีอยู่ด้วย เจ้าน่ะเป็นห่วงเกินเหตุ จะเป็นห่วงองค์หญิงมันก็ช่วยไม่ได้หรอกขอรับ กุนเทอร์ตอบกลับแล้วเบนสายตาไปยังลุอี แล้วเขาก็พูดว่าเช่นนั้นฝากด้วยนะขอรับลุอี ลุอีเลยตอบกลับไปว่าเข้าใจแล้วลุอีตอบเขาคล้ายกับลำบากใจ ถึงจะทำหน้าตายอยู่ แต่ไม่รู้ว่าทำไมริมุรุถึงรู้สึกอย่างนั้น ไม่แน่ว่าสองคนนี้อาจจะถูกลูมินัสทำให้หัวหมุนอยู่ตลอด พอเห็นการตอบโต้เมื่อครู่ริมุรุก็คิดแบบนั้น เมื่อกุนเทอร์ฟังคำตอบของลูอีแล้ว เขาก็หายไปจากที่นั่นในทันที ลูมินัสเห็นเช่นนั้นแล้วก็อารมณ์ดีขึ้น แล้วเธอก็พูดว่าเอาล่ะเจ้าคนขี้บ่นไม่อยู่แล้วสินะ เท่านี้ข้าจะได้เพลิดเพลินกับงานเลี้ยงฉลองอย่างเต็มที่เสียที ราวกับได้รับความกระตือรือร้นของลูมินัสไปด้วยเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์นำโดยฮินาตะ ก็ตัดสินว่าจะเข้าร่วมงานเลี้ยงแบบบังคับ แน่นอนว่าไม่มีความเห็นคัดค้านเลย ไม่มีคนที่อยากจะทำให้ลูมินัสขุ่นเคืองแม้แต่คนเดียว อย่างไรเสียการต่อสู้ระหว่างลูมินัสและเวโรล่านั้นก็สุดยอดมากสำหรับเจ้าตัวคงเป็นแค่การป่ามือเบาๆเท่านั้น แต่สำหรับคนที่ติดร่างแหไปด้วยนั้นมันมากเกินไปจริงๆริวรุห้ามไว้ทันจึงไม่เกิดเรื่องขึ้นมา แต่หากปล่อยไว้ความเสียหายคงจะมากมหาศาล พอเข้าใจถึงเรื่องนี้จึงมีคนที่แสดงสีหน้าย่ำแย่อยู่ด้วย แต่ก็มีคนที่ตามไม่ทันอยู่เหมือนกัน เอาเถอะอัศวินเจออะไรมากมายหลายอย่าง พวกเขาสับสนก็ไม่แปลก ศึกระหว่างริมุรุกับฮินาตะเองก็เกินระดับมนุษย์มานาเหมือนกัน กระทั่งการกวาดล้างเหล่าปรมาจารย์แห่งวันทั้งเจ็ดที่เคยเป็นวีรบุรุษ เรื่องที่ว่าตัวตนที่แท้จริงของเทพเจ้าที่พวกเขาศรัทธาคือจอมมารลูมินัส และยังมีศึกระหว่างลูมินัสกับมังกรวายุข้างเวลล่าเพราะเชื่อมั่นในตัวฮินาตะพวกเขาเลยยังดูนิ่งไม่สะทกสะท้านอยู่ได้ แต่การยอมรับคงต้องใช้เวลาอยู่ดีริมุรุก็คิดว่าเอาเถอะวันนี้ให้พวกเขาผ่อนคลายทำตัวตามสบายก่อนดีกว่า ริกรูโดคงจะดูสถานการณ์ออก เขาจึงปรบมือดังแป๊ะๆแล้วเดินนำทาง เมื่อได้รับสัญญาณแล้ว พวกชาวเมืองที่รออยู่ก็เริ่มทำงานอย่างแข็งขัน มีคนมาดูแลม้า คนที่เข้ามาใกล้เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์เพื่อรับฝากอาวุธและเครื่องป้องกัน และก็มีคนแจกยาฟื้นฟูให้เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับบาดเจ็บ คำพูดของเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเชื่อในตัวฮินาตะนั้นท่าทางจะจริง เพราะฮินาตะทำตามอย่างว่าง่ายให้ดูก่อน พวกเขาจึงฝากอาวุธอย่างไร้ข้อกังขา ผมเพราะได้ลองใช้ยาฟื้นฟูเลยมีคนที่ทำท่าตกใจอยู่ด้วยริมุรุเคยคิดว่าต้องเกลี้ยกล่อมมากกว่านี้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสงบจิตสงบใจได้เร็วเกินคาด ต่อมาริกรูโดเลยพูดว่าถ้าเช่นนั้นกว่าจะเตรียมอาหารพร้อมคงต้องใช้เวลาสักครู่ทุกท่านแช่น้ำร้อนชำระล้างสิ่งสกปรกกันก่อนไหมครับ แน่นอนว่าพวกเราก็เตรียมห้องพักผ่อนไว้แล้วเช่นกัน เชิญพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยครับ เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ฟังดังนั้น แสดงสีหน้าไม่เข้าใจ อาณาจักรอินกาเซียมีธรรมเนียมการแช่น้ำร้อน พวกเขาคงจะรู้จักความหมายของคำนั้น และพวกฮินาตะเคยใช้บริการที่พักแรมบนเส้นทางสายหลัก ที่นั่นคงมีอ่างน้ำร้อนเหมือนกัน พวกเขาคงไม่นึกไม่ฝันว่าอสูรจะมีอ่างน้ำร้อนด้วย พอริมุรุเห็นท่าทีของเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์เขาก็คิดว่าฮึประหลาดใจกันซะให้พอ ถึงจะเป็นการอวดแต่อย่างไรเสีย อ่างอาบน้ำร้อนของประเทศนี้ทำดีกว่าของเมืองหลวงในอาณาจักรอินกาเซียอีกนะ แทนที่จะเรียกว่าอ่างอาบน้ำร้อน มันคือบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติต่างหาก มีทั้งบ่อแช่ขนาดใหญ่แล้วก็มีบ่อน้ำร้อนกลางแจ้งที่พวกริมุรุภูมิใจ ริมุรุได้สร้างบ่อน้ำพุร้อนแบบต่างๆ เอาไว้เหมือนเมืองบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ แถมยังเป็นโฆษณาที่ดีด้วย เลยอยากให้พวกเขาค่อยๆผ่อนคลายความเหนื่อยล้ากันในนั้น ที่เหลือคือชุดเปลี่ยนสินะ เสื้อผ้าของเขาเปื้อนและฉีกขาดจากการทำศึกอันหนักหน่วงไหนๆก็ไหนๆนี่เป็นโอกาสโฆษณาประเทศของเราแล้วกัน ให้เตรียมชุดจินเบที่ผลิตจากผ้าป้านที่พวกเขาพัฒนาล่าสุดไว้ดีกว่าสำหรับพวกผู้หญิงก็มีชุดยูกาตะด้วย จะเลือกได้หลายๆแบบ ต่อมาฮารุนะเลยพูดว่าไม่ต้องห่วงค่ะ ท่านชูนะได้จัดเตรียมไว้แล้วค่ะ ฮารุนะกล่าวแล้วยิ้มล่าดูเหมือนว่าริมุรุจะไม่จำเป็นต้องกังวล ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปเลยดีกว่า พอตัดสินใจได้แล้วเขาเลยพูดว่าเอาล่ะขอให้ทุกคนเพลิดเพลินกับบ่อน้ำร้อน อันน่าภาคภูมิใจของประเทศเรา บ่อเราเป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่ต่อตรงมาจากต้นน้ำมีฤทธิ์คลายความเหนื่อยล้าพร้อมเต็มเปี่ยมไปด้วยสรรพคุณบำรุงผิวริมุรุโฆษณาอีกหน่อย แล้วลูมินัสก็ติดเบ็ดโหน้ำพุร้อนเช่นนั้นหรือสรรพคุณบำรุงผิวฟังดูน่าสนใจไม่ใช่น้อยคงจะเตรียมห้องอาบน้ำส่วนตัวชั้นยอดที่สุดในประเทศนี้ไว้ให้ข้าแล้วใช่หรือไม่ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาก็คิดว่าหืมห้องอาบน้ำส่วนตัว อ๋อเข้าใจละกระทั่งอาณาจักรคนแคะซึ่งเป็นมหาประเทศแห่งเทคโนโลยี ก็ยังมีอ่างอาบน้ำไว้ส่วนตัว เป็นหลักแต่ไม่มีบ่ออาบน้ำรวม แม้ในอาณาจักรอินกาเซียจะมีโรงอาบน้ำสาธารณะ แต่ในอาณาจักรเบอร์มุนนั้น ไม่มีประชาชนใช้เวทมนต์ในชีวิตประจำวันชำระล้างร่างกาย ถึงไม่อาบน้ำก็สะอาดสะอ้าน ไม่ว่าจะเมืองไหนก็มีคนชำระล้างร่างกาย ให้แลกกับเศษเงินเพียงเล็กน้อย สรุปคือในโลกแห่งนี้การต้มน้ำแช่ตัวในอ่างน้ำร้อนไม่ได้เป็นสิ่งทั่วไป มีแต่ชนชั้นสูงในประเทศใหญ่ ๆ ที่มีชาวต่างโลกอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเท่านั้น ที่จะสามารถครอบครองบ่อน้ำร้อนส่วนตัวในฐานะสิ่งหรูหราที่อยู่อาศัยส่วนตัวในประเทศของริมุรุติดตั้งอ่างอาบน้ำไว้เป็นปกติอยู่แล้วริมุรุก็เลยลืมคิดไปลูมินัสคงจะจินตนาการถึงบ่อน้ำพุร้อนส่วนตัว แบบที่ราชวงศ์ชั้นสูงใช้กัน แต่น่าเสียดายที่พวกริมุรุไม่มีอะไรแบบนั้น ถ้าพาลูมินัสไปใช้อ่างอาบน้ำร้อนในบ้าน ของประชาชนก็ไม่รู้ว่าจะบันดาลโทสะขนาดไหน ดังนั้นริมุรุจึงเลือกที่จะแก้ไขความเข้าใจผิดริมุรุก็เลยพูดว่าไม่หรอกมันเป็นบ่อน้ำร้อนที่แบบแช่หลายคนน่ะ แน่นอนว่าแยกบ่อชายหญิงไว้ แต่ถ้าต้องการก็มีบ่อรวมเหมือนกัน จะใช้แบบนั้นไม่ว่าอะไรกันหรอกนะริมุรุตอบเพื่อแก้ความเข้าใจผิดของลูมินัสให้ถูกต้อง แต่คนที่มีปฏิกิริยากลับเป็นอีกพวกหนึ่ง พวกเขาพากันพูดว่าอะไรนะครับ โอ้โหเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ชายตั้งแต่อาโนตลงไป มองริมุรุด้วยตาเป็นประกายแวววับริมุรุที่ได้เห็นเช่นนั้นก็คิดในใจว่าฮึมพวกเขาคงสนใจสุดๆเหมือนกันสินะ แล้วริมุรุเลยพูดว่า ถ้าสนใจก็เชิญทางนั้นริมุรุเอ่ยค้างไว้ แล้วปิดปากเงียบเพราะรู้สึกถึงสายตาอันเย็นเฉียบของฮินาตะ ไม่ได้สินะครับ แน่ละ แล้วฮินาตะเลยพูดกับลูมินัสว่าถ้าลูมินัสเราไปบ่อหญิงกันเถอะค่ะดิฉันก็ไม่ได้แช่น้ำพุร้อนมานานแล้วเหมือนกัน ตั้งตารอคอยเลยล่ะค่ะ พอฮินาตะพูดเช่นนั้นลูมินัสเลยพูดว่าโอ้หากฮินาตะว่าเช่นนั้นข้าก็ไม่ขัดข้อง พอริมุรุได้ยินบทสนทนาทั้งสองคนเขาเลยคิดในใจว่าถึงจะรู้อยู่แล้วก็เถอะ ช่วยไม่ได้ อุตส่าห์นึกว่าจะได้แช่น้ำพุร้อนกับฮินาตะและลูเมนัสอะเดี๋ยวก่อนนะ บางทีอาจจะเร็วเกินไปที่จะยอมแพ้ ริมุรุกำลังคิดเช่นนั้น ส่วนพวกอาโนตกำลังท่าทางหมดหวัง เป็นไปไม่ได้ที่พวกฮินาตะจะชวนไปบ่อรวม แต่ถ้าเป็นแค่ริมุรุแล้วก็ ริมุรุส่งสายตาเป็นสัญญาณว่า โทษทีนะ และตัดสินใจนำทางพวกฮินาตะ ถ้างั้นจะนำทางไปบ่อหญิงนะ ริมุรุบอกแล้วเริ่มเดินทางไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายดายเช่นนั้น ริมุรุถูกฮินาตะเรียกให้หยุดประเดี๋ยวก่อนสิทำไมคุณถึงจะนำทางพวกฉันล่ะ พอได้ยินคำถามนั้นริมุรุเลยตอบกลับไปว่าทำไมน่ะเหรอก็มันจำเป็นต้องนำทางนี่ แล้วเขาก็พลางคิดในใจว่าจะลวนลามตรงนี้ไม่ได้ริมุรุตอบอย่างไม่สะทกสะท้านเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แล้วริมุรุก็พูดต่อว่าก็พวกเธอไม่รู้ทางใช่ไหมล่ะ เรามีอ่างอาบน้ำที่ให้สรรพคุณต่างกันด้วย แม้แต่ซาวน่าก็เตรียมไว้พร้อมพรัน ฉันเลยคิดว่าจะอธิบายวิธีใช้ให้ละเอียดดีกว่าน่ะ ริมุรุเอ่ยเน้นว่าเคยนำทางให้พวกสามทหารเสียสองคนที่เคยสนใจในบ่อน้ำพุร้อนมาก่อน และกล่าวเพิ่มว่าตอนนั้นได้การตอบรับที่ดีมากเลย ครั้งนี้ก็คงจะเหมือนกัน และเขาพูดต่อว่าด้วยเหตุนี้ฉันเลยว่าจะแนะนำให้อย่างดี เพื่อโฆษณาความวิเศษของมันไงล่ะ ระหว่างที่ริมุรุกำลังหาทางทุกวิถีทางเพื่อจะได้แช่น้ำพุร้อนกับพวกฮินาตะ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ท่านริมุรุคะ ถ้าเช่นนั้นให้ฉันเป็นคนทำเองค่ะชิออนตอบ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นริมุรุก็แย่สิ ดังนั้นตอนนี้เขาจึงปฏิเสธอย่างเด็ดขาดริมุรุพูดว่าไม่ละแค่ชิออนคงไม่ไหวหรอกชิออนเลยพูดว่าอะไรกัน น่าไม่ต้องเกรงใจหรอกไหนๆแล้วก็ตั้งใจว่าจะแช่ด้วยเหมือนกันริมุรุตอบอย่างเป็นธรรมชาติสุดๆ เท่านี้เขาคงได้ไปบ่อหญิงโดยไม่น่าสงสัยแล้ว และเขาก็คิดในใจว่า ฮึ่มสมบูรณ์แบบ เป็นกลอุบายสมบูรณ์แบบ แล้วริมุรุก็จะแช่น้ำร้อนกับพวกฮินาตะได้อย่างสง่าผ่าเผย แต่ฮินาตะก็พูดว่า ก็บอกว่าเดี๋ยวไง นายน่ะ เดิมทีเป็นผู้ชายใช่ไหมล่ะ ทำไมถึงจะลงบ่อกับพวกได้หน้าตาเฉยล่ะ พอได้ยินคำพูดนั้นริมุรุก็ถึงกับพูดไม่ออก ก็เลยคิดว่าโดนบอลออกซะแล้ว แผ่นหลังที่ไม่น่าจะมีเหงื่อได้ของริมุรุได้เกิดความรู้สึกหนาวเหน็บ แล้วก็ประเด็นที่ฮินาตะชี้นำทำให้ลูมินัสหลีตามองริมุรุ แล้วริมุรุก็เลยพูดว่าอะเออ เรื่องนี้น่ะ ริมุรุลวนลาน แต่แล้วก็มีคนเอ่ยโดยไม่คาดคิด ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่คะ ท่านริมุรุก็คือท่านริมุรุค่ะ คนที่ช่วยปกป้องริมุรุคือชิออน ที่เคยคิดว่าพึ่งพาไม่ได้ เขาเลยคิดว่าเยี่ยมมากพยายามเข้าเขาเชียร์ชิออนอยู่ในใจ แต่น่าเสียดายที่ชิออนก็คือชิออน ฮินาตะพูดกับชิออนว่า คุณเองก็นำทางไปบ่อน้ำพุร้อนได้สินะคะ ชิออนเลยตอบกลับว่าแน่นอนค่ะ เช่นนั้นก็ขอฝากคุณทำแทนได้ไหมคะ พอได้ยินคำถามเช่นนั้นชิออนเลยพูดว่าแต่ว่าระหว่างที่ชิออนกำลังจะพูดมินาตะก็เลยหลอกล่อชิออนว่า คุณควรใช้โอกาสนี้แสดงความสามารถให้นายของคุณได้เป็นที่ประจักษ์ว่าคุณพึ่งพาได้จริงๆไม่ใช่หรือคะ พอชิออนได้ยินเช่นนั้น เธอเลยพูดว่าอย่างนี้นี่เอง และชิออนก็โดนฮินาตะหลอกล่ออย่างง่ายดาย ต่อมาสามทหารเสือทั้งสองคนก็เลยพูดว่าวางใจเถอะคุณชิออน ข้าเองก็จะไปด้วย ถ้าเกิดลำบากเดี๋ยวฉันจะช่วยเองนะ นั่นสินะคะ พวกเราเคยใช้บริการมาหลายรอบจนรู้ดีแล้วล่ะ เพราะสามทหารเสือสองคนนั้นพูดจาแบบนั้นแท้ๆชิออนก็เลยตัดสินใจได้ ชิออนพูดว่าท่านริบุรุคะ ตรงนี้เชื่อมือของฉันเถอะค่ะ พอได้ยินเช่นนั้นริบุรุเลยพูดว่า อ๋อ ได้สิ พยายามเข้านะ แต่ในใจเขากลับคิดว่า โธ่วุ้ย อุตส่าห์คาดหวังว่าจะได้ชื่นชมร่างเปลือยแต่งดงามของฮินาตะแท้ๆเชียว โอกาสหายากในชีวิตหายลับไป ริบุรุยอมรับความพ่ายแพ้แล้วฝากให้ชิออนนำทางทั้งน้ำตา ริบุรุปรับอารมณ์ใหม่แล้วหันไปทางพวกเบเนมารุ แล้วพูดว่าชิช่วยไม่ได้ นานๆทีจะลงบ่อชายบ้างแล้วกัน การตั้งตัวได้รวดเร็วคือข้อดีของริบุรุ ต่อมาเบเนมารุเลยพูดว่า ถ้าอย่างนั้นให้ผมถูหลังให้ไหมครับ หากล้างเหงื่อด้วยน้ำร้อน ที่ดียิ่งกว่าน้ำพุร้อน ในหุบเขาลึกแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะครับ พอได้ยินเช่นนั้นริบุรุเลยพูดว่า ถ้างั้นฉันทำเองบ่อน้ำพุร้อนที่ทุกคนช่วยกันสร้างนั้น แม้แต่เบนิมารุเองก็ชื่นชอบ บางครั้งแช่น้ำกับทุกคนก็ไม่เลวเหมือนกัน ระหว่างที่ริบุรุกำลังคิดแบบนั้น เวลาล่าเลยพูดว่าเย้ฮ่าฮ่างั้นริบุรุถูหลังให้ข้าไหม แต่ริบุรุก็ตอบเขากลับไปว่าทำไมฉันต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยเล่า เวลาล่าพูดไม่เป็นเรื่อง ไม่จำเป็นต้องต่อปากต่อคำกับเขาหรอกริบุรุทำเป็นไม่ได้ยินเขา อัศวินศักดิ์สิทธิ์มีสัดส่วนผู้ชายมากกว่า อัศวินศักดิ์สิทธิ์มีสัดส่วนผู้ชายอยู่มากกว่าเกือบ100 คน แต่หากเป็นโรงอาบน้ำใหญ่ของประเทศนี้น่าจะไหว ถ้าแค่บ่อเดียวคนคงเต็ม แต่พวกริบุรุแบ่งไว้หลายบ่อ จึงตัดสินใจพาทุกคนไปด้วยกันริบุรุสัมผัสได้ถึงบรรยากาศตื่นเต้น ดูท่าทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาจะแช่น้ำเช่นกัน จะดีจะร้ายยังไงริบุรุก็อยากให้พวกเขาทึ่งในความพิเศษของบ่อน้ำพุร้อนของทางนี้ ริบุรุเดินพลางคิดแบบนั้น แล้วบังเอิญเจอชูนะกลางทาง ชูนะพูดว่าข้าเตรียมชุดสำหรับเปลี่ยนไว้แล้วนะคะ ว่าแต่ทำไมท่านริบุรุถึงไปกับทุกคนล่ะคะ ชูนะถามอย่างอ่อนโยนแต่แววตานั้นไม่ยิ้มเลย แล้วริบุรุไปตอบกลับไปว่า เออ ฉันตั้งใจจะแช่บ่อน้ำร้อนกับทุกคนน่ะ เขาตอบกลับไปแม้จะนึกสงสัยอยู่ก็ตาม ทันใดนั้นชูนะก็ยิ้มแย้มอย่างน่ารักน่าเอ็นดู ริบุรุที่เห็นเช่นนั้นก็รู้ได้เลยว่านี่เธอกำลังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอยู่หรือเปล่านะ ต่อมาชูนะเลยพูดว่า หมายความว่ายังไงหรือคะ ชูนะเอ่ยแล้วทอดสายตามองไปรอบๆ แล้วก็มาหยุดที่เบเนมารุกับโซเอพอดีพอดี แล้วเธอก็พูดว่าท่านริมุรุมีธุระเล็กน้อย จึงไปกับทุกท่านไม่ได้ค่ะ ส่วนท่านพี่กับโซเอหลังจากนี้มีเรื่องจะพูดด้วยค่ะ พอได้ยินเช่นนั้นเบนิโมรุเลยพูดว่าคือ แต่เขาก็ได้เงียบไป เบนิโมรุกับโซเฮได้เงียบต่อหน้าแรงกดดันของชูนะ ไม่รู้ว่าทำไม แต่รู้สึกเหมือนว่าพวกเขาตัดสินใจว่าอย่าต่อต้านโทสะของชูนะดีกว่า ส่วนริมุรุน่ะหรือ เขาได้แช่อ่างน้ำร้อนในบ้านพักของตัวเองที่อยู่ห่างออกไป เขาไม่เข้าใจอะไรขัดใจชูนะกันแน่ แม้ในใจจะมีข้อสงสัย แต่ริมุรุก็ถูกชูนะเร่งแล้วจากที่นั่นไป ริมุรุอาบน้ำเสร็จอย่างรวดเร็ว ตัดสินใจว่าจะไปตรวจสอบสถานการณ์จัดเตรียมงานเลี้ยงล่วงหน้า สถานที่คืออาคารที่สำหรับงานฉลอง พวกริมุรุมีงานเลี้ยงเยอะมาก จึงจัดเตรียมสถานที่เอาไว้ เป็นอาคารที่สร้างอย่างเร่งรีบสดๆร้อนๆ หน้าตาภายนอกคือโดมวงกลม กว้างเหมือนโรงพาละ เมื่อเข้าไปข้างในจะพบที่โล่งกว้าง ที่ปูเสื่อทาทามิไว้ ใช้ควบเป็นศูนย์อพยพในยามฉุกเฉินด้วย จึงจุคนได้จำนวนมาก เนื่องจากพื้นที่ใหญ่มากเกินไป โครงสร้างสำหรับสิ่งก่อสร้างที่แข็งแกร่งและทนทานจึงเป็นโครงเหล็ก เมื่อเวลาผ่านไป คาดว่าโครงเหล็กนี้จะเปลี่ยนคุณสมบัติเป็นโลหะเวท มองในมุมนี้แล้วประเทศนี้ได้เปรียบสุดๆไปเลยนะเนี่ย อย่างไรเสียพวกริมุรุก็มีมนุษย์มารที่มีแกนเวทเต็มเปี่ยมอยู่มากมาย ระหว่างที่ริมุรุคิด อาหารที่ถูกจัดเตรียมวางบนโต๊ะเตี้ย ทานอาหารแบบญี่ปุ่นก็ถูกขนมา ชามค่อนข้างปราณีตราวกับมาจากที่พักระดับสูงเรียงราย ตอนที่ว่างริมุรุเคยเอาดินเหนียวมาปั้นแล้ว เผาให้เป็นถ้วย พวกเด็กๆก็เลยเลียนแบบนั้น กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ตอนนี้มีผลงานมากพอสมควร จริงจังขนาดที่ว่าทาน้ำสมุนไพรหรือเติมสี ขุดหินแร่แปลกๆ มาผสมกับดินเหนียว รวมทั้งมีผลงานชิ้นดีที่มีสีสันสดใสด้วย แต่ละบ้านจะใช้ชามของพวกเด็กๆที่ทำขึ้นเอง ทุกอย่างต้องลองทำก่อนทั้งนั้น โต๊ะเตี้ยทานอาหารที่ขนมา ก็เป็นงานฝีมือประณีตที่แต่ละตัวมีเพียงหนึ่งเดียวริมุรุใช้โหมดสร้างของขึ้นมา โดยใช้ส่วนที่เหลือจากต้นไม้แปรรูป ซึ่งพวกเด็กๆก็เลียนแบบตามเช่นกัน ตอนนี้มีการจัดให้มีชั่วโมงงานฝีมือ เป็นส่วนหนึ่งของการละเล่น จะเห็นว่าตั้งแต่บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ จนถึงภาชนะอาหาร สะท้อนรสนิยมของริมุรุอยู่ทั่วไปหมด และเขาพลางคิดว่าพอนึกถึงตอนแรกที่ได้กินแต่หญ้าแล้ว นับว่ามีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย จนนึกไม่ถึงเลย แถมตอนนี้เขาก็สนุกกับการชิมรสชาติได้แล้วด้วย คงเป็นเพราะคิดว่าทำเพื่อตัวเองนี่แหละ ถึงได้พยายาม อาหารที่พวกริมุรุเสิร์ฟวันนี้คือเทมปุระวิเศษมาก ซึ่งซาบซึ้งจริงๆ ที่ทำได้ถึงขนาดนี้ แถมหน้าตาอาหารสมบูรณ์แบบ รสชาติก็สุดยอด นี่คือฝีมือของหัวหน้าเชฟวันนี้ชูนะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไม่ใช่ชิออนโดยเด็ดขาด ในกรณีของชิออน แค่หน้าตาอาหารก็ไม่ผ่านแล้วถึงจะมีความสามารถของ unique skill ผู้เฉือนผ่า นักปรุงอาหาร แต่คงจะให้ทำอาหารของทุกคนไม่ได้ เทมปุระนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ริมุรุให้ชูนะดูจากความทรงจำแล้วพัฒนาวิธีการทำทีละนิด นอกจากนี้ยังมีเมนูที่มิริมเองก็ชื่นชอบคือคาราอาเกะแฮมเบอร์เกอร์ สเต็ก โครงแกะ และกุ้งชุบเกล็ดขนมปังทอด ริมุรุเขาไม่ถนัดทำอาหารเลย เลยอธิบายความแตกต่างระหว่างเทมปุระกับกุ้งชุบเกล็ดขนมปังทอดได้ยาก ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ ห่อกุ้งด้วยกับการชุบวัตถุดิบหนึ่งแล้วนำไปทอดในน้ำมัน ความแตกต่างของวัตถุดิบที่ใช้ห่อจะทำให้ส่วนผสมของรสชาติต่างกันมาก นอกจากนี้ก็ยังมีความแตกต่างในวิธีการทอดด้วย การทำอาหารขึ้นใหม่จากความทรงจำของรสชาติและหน้าตาอาหาร ความจำที่เลือนลางของริมุรุนั้นทำได้ลำบากกว่าที่คิดมากกว่าพวกริมุรุจะทำมันขึ้นมาได้ก็เหนื่อยยากเลย นี่คืออาหารใหม่กำเนิดได้ด้วยความภาคเพียรของชูนะ ที่อาณาจักรอินกาเซียเองก็มีอาหารที่อร่อยไม่เบาอยู่มากมาย แต่ไม่มีอาหารแบบญี่ปุ่น อาหารที่กีเคยเตรียมให้ ก็เป็นอาหาร food cart แบบสไตล์ตะวันตกด้วย อาหารญี่ปุ่นคงหาได้ยาก นี่เป็นเหตุผลข้อหนึ่งนานาประเทศฝั่งตะวันตกมีประเทศที่ติดทะเลน้อย การขนถ่ายความอุดมสมบูรณ์จากทะเลลึกจึงมีไม่มาก เพราะการรักษาความสดด้วยเวทมนต์มีค่าใช้จ่ายมากมหาศาล แม้จะมีเชฟชาวต่างโลกที่เกิดในญี่ปุ่นก็ตาม ถ้าไม่มีวัตถุดิบก็ทำอะไรไม่ได้ จะว่าไปแล้วคุณโยชิดะก็เคยครวญครางว่ามีเหล้าน้อยชนิด เลยมีเค้กหลายแบบที่ทำออกมาได้ยาก ริมุรุก็เลยเสนอว่าจะเตรียมเหล้าให้ก็เลยตื่นเต้นดีใจยกใหญ่ พอคิดแบบนั้นแล้วคงเข้าใจได้ว่าริมุรุโชคดีขนาดไหน ถึงจะไม่มีความรู้แต่การทำอาหารขึ้นใหม่นั้น ในเวลาวันสองวันก็เป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะอาหารญี่ปุ่นนั้น รวบรวมวัตถุดิบได้ยากเย็นยิ่ง เดิมทีริมุรุก็ไปถึงทะเล ตกปลาจำนวนมากนำมาทำสิ่งที่คล้ายกับปลาโอตากแห้ง พอริมุรุคิดว่าวิธีการขนย้ายด้วยการรักษาความสดด้วย skill เคลื่อนย้ายผ่านมิติเคลื่อนย้ายผ่านมิติจึงสามารถจัดหาวัตถุดิบต่างๆ ได้ในที่สุด ก็นะ ต่อให้ริมุรุอยากสร้างวิธีขนส่งย้ายแบบไม่ต้องใช้ skill นั่นก็เป็นงานหลักจากนี้ละนะ อาหารการกินคือที่สุดของวัฒนธรรม วัฒนธรรมของประเทศที่ไม่ได้รุ่งเรือง ด้านวัฒนธรรมอาหารสำหรับริมุรุนั้น มันไม่มีความหมายหรอก เพราะริมุรุคิดว่าในปัจจัยเครื่องนุ่งห่มอาหาร ที่อยู่อาศัยนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออาหารละนะ ถึงมันแล้วแต่ละคนก็เถอะ ด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงทุ่มเทอย่างสูญเปล่าไปกับการพัฒนาอาหารหลาย ๆ แบบ ส่วนวัตถุดิบประเภทข้าวสาลีหาได้ง่ายกว่าที่คาดคิดริมุรุเคยเห็นขนมปังข้าว ที่เมืองหลวงอาณาจักรอินกาเซียด้วย ดูเหมือนว่าจะเป็นของที่กินในชีวิตประจำวันสำหรับคนรวย ดังนั้นแค่เรียนรู้วิธีการทำประเทศของเขาก็สามารถผลิตได้สำเร็จอย่างสบายๆเมื่อเทียบกับอย่างอื่น ปัญหาในตอนนี้คือข้าวขาว จนบัดนี้พวกริมุรุก็ยังไม่สามารถปรับปรุงจนได้รสชาติที่ยอมรับได้เมื่อเทียบกับข้าวญี่ปุ่น ที่ลงแรงลงเวลาปรับปรุงหลายสายพันธุ์มาแต่โบราณ จะอย่างไรคุณภาพก็ด้อยกว่า มันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ แต่ริมุรุก็ไม่คิดว่ามันจะง่ายดายขนาดนั้นหรอก พวกเขาใช้เวทมนต์ทำให้ข้าวเติบโตแล้วเก็บเกี่ยวได้รวดเร็วขึ้น แต่ถึงยังไงการพัฒนาข้าวในฤดูหนาวก็ยากเย็นแสนเข็ญ ปัจจุบันพวกริมุรุมีแค่นาที่ปลูกข้าวจำนวนน้อย ไว้ในห้องที่ควบคุมอยู่ กว่าจะสำเร็จผลคงใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง อันที่จริงก็มีมาตรการแก้ไขอยู่ พอริมุรุลองถามอาจารย์ราฟาเอลว่ามีวิธีดีๆหรือเปล่า เขาก็เฉลยคำตอบอย่างง่ายดาย วิธีนั้นก็คือใช้นักปรุงอาหารของชิออนทำการแก้ผลลัพธ์ การปรับปรุงสายพันธุ์ก็ประสบผลสำเร็จโดยง่ายดาย เพราะสามารถปรับแก้ผลลัพธ์ได้ แต่ว่านั่นเป็นยังไง วิธีแบบนั้นไม่น่าจะได้รับการยอมรับและยังนอกรีต ถึงจะคิดแบบนั้น แต่ริมุรุก็พูดเอาป่านนี้ก็สายเกินไปแล้ว ตอนทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ริมุรุก็เล่นเต็มที่เหมือนกัน ไม่ค่อยอยากจะปกป้องตัวเองสักเท่าไหร่ ความอยากอาหารมาก่อนสำนึกถูกผิด จะใช้พลังของชิออนเก็บเกี่ยวทุกครั้งก็ไม่ได้ ดังนั้นการวิจัยต้องดำเนินต่อไป แต่ว่ามีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลักๆคือส่วนที่ริมุรุกินจะถูกเตรียมเป็นข้าวขาวอร่อยๆ ส่วนชิออนก็ยินดีให้ความร่วมมือ ข้าวที่ได้จะถูกส่งไปให้ชูนะจัดการในวันสำคัญต่างๆ เช่นครบรอบ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นพิเศษ จอมมารลูมินัสเองก็อยู่ด้วย พวกเขาเลยจะทุ่มทุนจัดให้อลังการ ทั้งที่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นประโยชน์ของประเทศของพวกเขา เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีในภายภาคหน้าด้วย คือหลักไม้อ่อนไม้แข็ง ถ้าได้รับปฏิบัติอย่างสุภาพจากอีกฝ่าย ที่เดิมทีไม่คิดดีด้วย ภาพลักษณ์ก็จะดียิ่งขึ้นกว่าปกติ เหมือนกับอันธพาลที่พอทำเรื่องดีๆ เป็นครั้งแรกก็ดูดีขึ้นมาสุดๆ พวกเขาเองก็อาจจะปรับท่าทีอย่างปุ๊บปั๊บก็เป็นได้ พวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์คงไม่ได้ใจอ่อนขนาดนั้น ถึงกระนั้นนี่ก็เป็นวิธีการ แม้จะเป็นโบราณค่ำคึก แต่มีประสิทธิภาพ งานเลี้ยงกลางคืนในครั้งนี้ จึงจัดเตรียมอาหารคัดหรูหรา โดยมีแผนเฉพาะหน้าแบบนั้น ส่วนเรื่องข้าวขาวนั้นเป็นความยึดติดของริมุรุที่ไม่เคยเป็นคนญี่ปุ่น อาจไม่ถูกปากเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ แต่ว่าฮินาตะคงจะดีใจไม่ใช่หรือ ตอนที่ริมุรุได้กินจากห่างหายมานานยังสุขสุดๆ ส่วนเทมปุระนั่นร้อยทั้งร้อยก็คงจะบอกว่าอร่อย ทั้งนักผจญภัยและพ่อค้าต่างก็ชื่นชอบ อันที่จริงยังเป็นของโปรดปรานของเบนิมารุด้วย ในโลกนี้ค่อนข้างได้การยอมรับพอสมควร คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร ระหว่างที่ริมุรุคิดเช่นนั้น อาหารก็ถูกเสิร์ฟครบ ที่เหลือก็แค่รอเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์แช่น้ำร้อนเสร็จ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้คุณติดตามเคยก็มีคลิปเดียวนะครับ